ข้าพเจ้าขอเปิดประชุม ณ บัดนี้
สมาชิกทุกคนกล่าวคำปฏิญาณตามข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขอปฏิญาณตนว่า ข้อหนึ่ง ข้าพเจ้าจะใช้สมอง เพื่อดำเนินกิจการให้ก้าวหน้า ข้อสอง ข้าพเจ้าจะซื่อสัตย์ต่อตนเอง และผู้อื่น ข้อสาม ข้าพเจ้าจะใช้มือ เพื่อทำงานให้เป็นประโยชน์ ข้อสี่ ข้าพเจ้าจะปฏิบัติตน ให้เป็นผู้มีพลานามัยสมบูรณ์ เพื่อครอบครัว เพื่อท้องถิ่น และเพื่อชาติ
เด็กชายพีรพัฒน์ หงมาพันธ์ เด็กชายพงศกร ดวงสนิท เด็กชายพัชรพงษ์แท่นศิลา
ท่านผู้มีเกียรติ ท่านสมาชิกวันนี้ข้าพเจ้ามีเรื่องที่จะแจ้ง ให้ที่ประชุมทราบตามระเบียบวาระการประชุมดังนี้ วาระที่หนึ่ง เรื่องที่การเกษตร ปลูกพืชผักกลุ่มวาระที่สอง เรื่องรับรองรายงานการประชุมครั้งที่แล้วไม่มี เพราะเป็นการประชุมครั้งแรก
ความรู้ในวันนี้ได้เชิญท่านเกษตรอำเภอวารินชำราบมาบรรยายเรื่องการแปรรูปเห็ด
มัดเลยลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวส่งมัดให้ดู อืมลูกก็มัดเลยลูก
แถวของเรานะคะกำลังตักข้าวไปเรื่อยๆนะคะให้ข้าวในถุงให้อุ่นก่อนตอนนี้ข้าวยังร้อนอยู่นะคะ
การสอนมามากพอแล้ว เพื่อเป็นการผ่อนคลายความตึงเครียดขอให้ปฏิชมแสดงการละเล่นเพื่อความสนุกสนานจนเหมาะกับเวลาก็จบภาครื่นเริง สมาชิกท่านใดจะมีเรื่องเสนอในวาระอื่นๆบ้าง ไม่มีขอนัดประชุมครั้งต่อไป เจ็ด มีนา สองห้าหกแปด
เกษตรกรของไทยส่งเสริมให้มีอาชีพทุกคน ของเหล่าเยาวชน ให้พืชผลแหล่งทรัพยากรพื้นดินไทยอุดมด้วยที่ทำกินทรัพย์ในดินมากมายจงอย่านิ่งนอนรวมแรงใจพดุงไว้ให้บวรทรัพยากรเกษตรกรของไทย กายแกร่งแข็งใจคงมั่น มือ หากทางไป รวมเหล่าหญิงชายร่วมใจ ปันฝ่าผจญ